สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับของ Challenger นะครับ อาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาดอกลำโพง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ สิบแปด นิ้วนะครับ ไว้ใช้งานกันนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใหม่ๆนะครับ ตัวนี้มีอยู่ แปด ดอกนะครับสำหรับ Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดิมๆนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เป็นดอกลำโพง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับที่ แปด โอห์มนะครับตัวนี้นะครับต่อ แปด โอห์มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับดอกละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับดอกลำโพงต่อดอกนะครับ ราคาต่อดอกนะครับ ถัดมาก็จะเป็น หกห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ หกห้าศูนย์ นะครับ Challenger หกห้าศูนย์ เดิมๆนะครับมีอยู่ สี่ ดอกนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับสำหรับดอกลำโพง สิบแปด นิ้ว Challenger หกห้าศูนย์ ครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของช่างน็อตนะครับตัวนี้ สิบแปด นิ้วมือหนึ่งนะครับ ตู้เบส บี วี นะครับแล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นเทอร์โบนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีทั้ง บี วี ทั้งเทอร์โบนะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อม ตะแกรงสวยๆนะครับแล้วก็สาดสีสวยๆเลยนะครับ ไม้อัดตาภูเขานะครับแท้นะครับตัวนี้สำหรับของช่างน็อตตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้สวยๆใส่ดอกด้านบนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใส่ดอกด้านบนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นของ พี เอ็น นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเป็นแบรนด์ของทางร้านเองนะครับ พี เอ็น Audio นะครับตัวนี้สวยๆเหมือนกันนะครับชอบตัวไหน ก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับสั่งจองเข้ามาได้นะครับร้านพินิจออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับราคาบ้านๆนะครับราคาเบาๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ดอกเสียงกลางนะครับของช่างอิทร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะครับใส่ปากเจ็ดห้าศูนย์นะครับแล้วก็ดอกสิบสองนิ้วนะครับสนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็น power amp นะครับ power amp ตัวไหนอาจารย์ท่านไหนชอบตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี สองพัน นะครับตัวนี้ขับสิบแปดได้สบายนะครับสิบแปดข้างละสองได้นะครับตัวนี้นะครับสำหรับ อี สองพัน นะครับของ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ E version I นะครับตัวนี้ ครับเสียงกลางก็ใสมากนะครับน้ำเสียงนะครับตัวนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ อี สองพัน นะครับถัดมาก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย เอ็น พี อี นะครับ อี สี่พัน เอ นะครับตัวนี้ สิบแปดข้างละสามได้นะครับตัวนี้ สามถึงสี่นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ตัว อี สี่พัน เอ นะครับตัวนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นรุ่น หนักๆหน่อยนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาทั้งหนักทั้งแรงนะครับตัวนี้ สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสิบแปดข้างละสี่สบายนะครับตัวนี้สำหรับ สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้นะครับสนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอช เอ็ม นะครับ เอส เค ห้าพัน นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้สิบแปดหนักๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ ข้างละสี่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับ สนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟเฟก นะครับ Yamaha นะครับเก้าเก้าศูนย์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Yamaha นะครับตัวนี้ เอฟเฟก Yamaha พี เอ็กซ์ นะครับ เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น ไอ หกพัน นะครับตัวนี้ ไอ หกพัน นะครับตัวนี้รุ่นไม่มีฟิวส์นะครับตัวนี้รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็จะเป็น ที ดี เค นะครับ ไอ ที แปดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถัดมาก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไอ หกพัน นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับตัวนี้เป็นมีฟิวส์หลังนะครับ ตัวนี้มีฟิวส์หลัง ฟิวส์ด้านหลังนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับตัวนี้ ฟิวส์ด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rack นะครับ rack rack ใส่ mix นะครับสนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับข้อมูลได้นะครับแล้วก็จะเป็น rack อลูมิเนียมนะครับ rack compact นะครับตัวนี้ compact สวยๆนะครับแล้วก็จะเป็น rack แปด ยู นะครับตัวนี้ใส่เครื่องปรุงนะครับ สวยทั้งนั้นนะครับตัวนี้ ยังมีอีกเยอะนะครับตัวนี้สำหรับ rack นะครับสนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ rack นะครับไม่ว่าจะเป็น rack ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ใส่ rack สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส ก็มีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้เครื่องปั่นไฟ หกจุดห้า เค นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ เครื่องปั่นไฟนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหา เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับไว้ใช้กันนะครับ แล้วก็ไว้เปิดปีใหม่สังสรรค์กันนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ